เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
เอาล่ะ
อืม
ตอนนี้ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีลมหนาวพัดผ่านมาแล้วก็ตามแต่นะคะแต่ก็ไม่วายว่าสาวๆหลายๆคนนั้นก็ยังคิดว่าตอนนี้เป็นซัมเมอร์อยู่
อ่า
ก็ยังคงใส่บิกินี่อวดหุ่นแซ่บๆกันได้เห็นกันตลอดตลอดเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้ทะเลยังเดือดไม่หยุดเลยค่ะ เพราะว่าสาวๆนั้นสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทำให้ทะเลนั้นลุกเป็นไฟเลย ยังล่าสุดปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลนะคะ Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็มากับความสวยที่ยังคงรักษาไว้ได้
อ
อย่างมากมายแม้ว่าจะผ่านเวทีการประกวดมาแล้วเกิน
ืม
สิบ ปีก็ตาม แต่เวลาทำอะไรน้องไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เพราะยังสวยสะพรึงมากๆทีเดียว ทั้งหน้าตาเอ่ยรูปร่างเอ่ย เพราะว่าอย่างที่เราก็ทราบดีอะค่ะว่าปุ๊กลุกนั้นเป็นคนที่มีวินัยในการออกกำลังกาย เรื่องของอาหารการกินนั้นก็ดูแลตัวเองดีอยู่ตลอดตลอดนะคะ รูปร่างถึงได้เป๊ะไร้ที่ติอย่างที่เราเห็นแบบนี้ ทุกครั้งเลยที่ปุ๊กลุกหยิบชุดว่ายน้ำมาใส่บอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องกดไลค์ให้อ่ะ
เนาะ หุ่นดี
คือมันดีต่อใจแล้วมันสวยมากจริงๆ
ครับ
อย่างภาพล่าสุดภาพเนี้ยค่ะ ปุ๊กลุกไปเที่ยวทะเลแล้วก็โพสต์ภาพลง อินสตาแกรม นะคะ เปิดมาด้วยภาพยืนหันข้างเป็นรูปตัว S อ่า มุมนี้ว่าหุ่นดีไม่ไหวแล้วนะคะ ภาพถัดมากับรูปด้านหน้าบอกเลยว่า
อื ม
เป็นไง จึ้ง <laughs> ต้องบอกว่าจึ้งมากปัวมากสวยเซ็กซี่สุดๆนะคะ
จึ้งไปเลย ครับ
เพราะว่าปุ๊กลุกนั้นมากับบิกินี่สุดเซ็กซี่ภายใต้ชุดตะข่ายที่ใส่คลุมทับไว้อีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ก็บอกเลยว่าชุดตะข่ายมันปิดไม่หมด ปิดไม่มิดหรอก
เนาะปิดปิดความเซ็กซี่ของน้องปุ๊กลุกไม่ได้
ความสวยความเซ็กซี่มันทะลุออกมาเลยแบบนี้นะคะ ลมทะเลหน้าหนาวนั้นฮอตขึ้นมาทันทีเลย ต้องบอกว่ายอมแล้วจริงๆนะคะเพราะว่าวิวทะเลนั้นทำอะไรปุ๊กลุกไม่ได้
อืม ใช
เพราะทุกสายตาโฟกัสไปที่หุ่นของปุ๊กลุกจริงๆค่ะ
่ อ่ะเซ็กซี่มากๆนะครับอ่ะ
อืม